สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Monday ค่ะ รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตความรู้ทางด้านเทคโนโลยีกับแขกรับเชิญ ที่จะมาย่อเรื่องเทคโนโลยีให้เป็นเรื่องง่าย กับคุณแม็กรุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุลและดิฉันบิวปรารถนาสวัสดิค่ะ
ครับท่านผู้ฟังครับการจะสร้าง platform ขึ้นมาสักตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับ จะซื้อมาใช้หรือจะสร้างเองทุกจังหวะมันมีสิ่งที่จะต้องพิจารณาประกอบกันไปด้วยเสมอ วันนี้คุณคิว ประพัฒน์ ฉันทวศินกุล Head of Thailand Office and ซี อี โอ จากบริษัท Peer Power จำกัด จะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ได้ลองผิดลองถูกกว่าจะถึงตอนนี้เนี่ยอะไรเป็นข้อผิดพลาดที่ได้ทำอะไรเป็นบทเรียนที่ได้ จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในตอนนี้ครับ
Tech Monday Podcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้ มั่นใจกว่า
สวัสดีค่ะคุณคิว ยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อกี้แอบฟังหัวเรื่องไปแล้วน่าสนใจมาก เป็นเรื่องของ Journey กับของการ dev เนาะ ถ้าอย่างนั้นรบกวนคุณคิวค่ะ แนะนำตัวเองให้ผู้ฟังได้รู้จักก่อนเลยค่ะ
ครับผมผมคิวนะครับ ประพัฒน์ ฉันทวศินกุลนะครับผมก็เป็น co-founder ของที่บริษัท Peer Power แล้วก็ตอนนี้ดูดูเรื่อง tech ทั้งหมดของ Peer Power ด้วยครับ เป็น ซี ที โอ ที่เนี่ยนะครับผม
ครับคุณคิวครับอยากจะให้คุณคิวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าไอ้ตอนที่ได้รับโจทย์ขึ้นมาในช่วงแรกเนี่ยสิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็เอ่อที่ Peer Power เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
เอ่อตั้งแต่ต้นนะฮะต้องย้อนกลับไปประมาณสักสี่ห้าปีแล้วครับก็ก็พอดีไปจับพลัดจับผลูกับทางพี่ ซี อี โอ ชื่อพี่จิมนะครับมาก็จะมาร่วมกระบวนการในการทำตัว พี ทู พี Lending นะครับโจทย์แรกคือ พี ทู พี Lending นะครับในการที่ตอนนั้นคือในประเทศไทยยังไม่มีไม่มี platform ประเภทนี้อยู่เลยครับผมแล้วก็พี่จิมเขาก็มองเห็นช่องทางเนื่องจากเขาเป็น user ของแบบ พี ทู พี Lending อยู่แล้วในต่างประเทศนะครับแล้วก็ก็เลยอยากจะเห็นหนึ่ง platform ในประเทศไทยเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีใครทำเลยฮะตอนนั้นก็เริ่มจาก พี ทู พี Lending เป็นโจทย์แรกครับแล้วก็เป็นเป็นเป็นเจ้าแรกเจ้าแรกๆเลยแล้วกันครับที่วิ่งไปหาทางแบงก์ชาติเพราะว่าเรามองว่าการที่เราจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการเงินเนี่ยต้องมี trust ให้กับทาง user ต่างๆเราเราดังนั้นเราวิ่งไปหา regulator ก่อนเลยว่าโอเคเราจะทำเรื่องการเงินนี้เราทำได้ไหมนะครับผมก็วิ่งหาแบงก์ชาติครับทางแบงก์ชาติก็ก็รับฟังแล้วก็เริ่มจัดตั้งคณะขึ้นมานะครับสุดท้ายแล้วก็ประมาณหนึ่งปีให้หลังจากนั้นนะครับก็ก็เริ่มมีร่างออกมาบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่ออกนะฮะตอนนั้นน่ะเราก็ มองเห็นว่าโอเคจริงๆมันมีสองเป้าหมายนะครับช่วยทั้งบุคคลธรรมดา หรือบริษัท ไซส์ที่ยังไม่ใช่แบบไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่แล้วกันนะครับผมสุดท้ายแล้วเราเลยก็จะจะทำบริษัทด้วยเลยเลยวิ่งไปหากลตครับผมกลตเขาก็รับผิดชอบในด้านของ regulation ในด้านของพวกบริษัทสมมติเราระดมทุนให้บริษัทเนี่ยกลตต้องดูแลถ้าเราจะระดมทุนให้กับบุคคลธรรมดาเนี่ยต้องหาแบงก์ชาติแล้วก็สุดท้ายแล้ววิ่งหากลตซึ่งสุดท้ายกลตเนี่ยเขาพอดีเขามี เอ่อเขาเรียกว่า instrument เดิมของการเงินอยู่แล้วคือหุ้นกู้นะครับผมเขาก็เลยสามารถออกกฎเกณฑ์มาได้เร็วกว่าเนื่องจากว่าเป็นการ adjust จาก existing regulation ที่มีอยู่นะครับมาเป็น crowdfunding นะครับดังนั้นก็ไหนก็เราก็วิ่งไปหากลตครับอีกหนึ่งปีให้หลังก็ประมาณรวมๆประมาณสองปีครึ่งได้ครับแล้วก็เริ่มส่งแอปพลิเคชันหากลตแล้วก็ดำเนินการขอ license ก็เลยเป็นเจ้าแรกครับในประเทศไทยที่ได้ license ของตัว crowdfunding เป็น debt crowdfunding นะครับเจ้าแรกของประเทศไทยครับผม
ดีค่ะฟังคร่าวๆมีทั้งเรื่องของเทคโนโลยีแอปพลิเคชันเรื่องการเงินแล้วก็การจัดตั้งบริษัทถ้าฟังแล้วก็ดูยากทุกอันเลยค่ะ
ประมาณ
<laughs> อย่างนี้พอแนะนำได้ไหมคะว่าช่วงตอนเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นมุมมองด้าน tech นะครับก็โจทย์แรกคือเราพยายามจะแบบ as a startup เนาะเราก็พยายามที่จะ move ให้เร็ว launch ให้เร็วนะครับผมดังนั้นอันดับแรกเราก็เนื่องจากเราเรายังไม่มีประสบการณ์แล้วกันตัวผมเองก็ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของแบบการทำระบบให้กู้เงินล้วนๆนะฮะเราก็เลยมองหาก่อนอันดับแรกเรามองหาเอ้ยในตลาดเนี่ยมี solution อะไรที่เราสามารถมาซื้อมา adapt ใช้ได้ไหมเพื่อเราให้นำมาลองให้ user ได้ test ก่อนนะฮะในในในการที่เราจะทำตัว เอ็ม วี พี ขึ้นมานะครับผมก็ตอนนั้นก็ซื้อมาแล้วครับซื้อมาจากอเมริกาเลยพี่จิมเขาบินไปที่อเมริกาเลยเพื่อไปคุยกับ vendor ต่างๆสุดท้ายก็ซื้อมาดูคร่าวๆว่าอ่ะการปล่อยกู้ปกติครับมันก็จะแบ่งเป็นสามส่วนเรียกว่าส่วนที่หนึ่งคือการ onboarding แล้วก็การ originate loan นะฮะในการแบบประเมินเครดิตต่างๆของ loan แล้วก็สุดท้ายก็คือการพวกเก็บหนี้นะฮะการคิดคำนวณดอกเบี้ยแล้วก็เก็บหนี้แต่สิ่งที่แตกต่างจากการให้กู้ปกติสำหรับ crowdfunding หรือ peer-to-peer lending เนี่ยก็คือการที่เราต้องมี marketplace ในการทำ matchmaking ระหว่างผู้กู้หรือผู้ออกหุ้นกู้ในศัพท์ของกลตนะครับกับ ทางนักลงทุนเนื่องจากว่า Peer Power เองต้องบอกว่าเราเราไม่ได้เป็นคนที่ถือเงินเหมือนแบงค์ที่จะแบบให้เงินดังนั้นเนี่ยการที่เราทำเนี่ยก็คือการที่ผู้กู้เนี่ยมีหนึ่งคนนะฮะแต่ว่านักลงทุนเนี่ยอาจจะมีเกินหนึ่งร้อยคนมาเฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยแมทช์กับทางผู้กู้ไปนะฮะยกตัวอย่างเช่นแบบคนขอกู้มันหนึ่งล้านบาทอาจจะมีคนลงหนึ่งแสนทั้งหมดเอ่อสิบคนก็ไม่ได้หรือจะเป็นห้าหมื่นยี่สิบคนอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นดังนั้นคือสิ่งที่แตกต่างจากโลนเดิมคือเรื่องของการคำนวณดอกเบี้ยสำหรับ เอ่อนักลงทุนที่ไม่ใช่แค่คนเดียวเหมือนแบงค์นะครับก็ก็ถือว่าเป็น challenge ครับในการที่เราจะทำยังไงดีแล้วเราก็เอาตัวซอฟต์แวร์มาจากอเมริกาแล้วแล้วก็ลองใช้ดูใช้ไปใช้มาสรุปก็ไม่ work ครับไม่ work เนื่องจากว่าแบบกระบวนการทางธุรกิจของที่อเมริกาเองในการปล่อยกู้เองกับทางไทยเองอาจจะไม่ได้ตรงกันเป๊ะนะฮะเช่นแบบเครดิตบูโรการเช็คเครดิตบูโรของประเทศไทยมีอยู่เจ้าเดียวอเมริกามี สามสี่ เจ้าเป็นต้นเนี่ยทำให้ระบบอะไรต่างๆบางทีเราเรารวมถึงตัวใน crowdfunding เองก็ยังไม่สามารถต่อเครดิตบูโรในการทำพวกแบบประเมินความเสี่ยงของผู้กู้ได้นะไม่มีหลายๆจุดฮะแล้วก็รวมถึงบางทีการคิดดอกเบี้ย การคิดดอกเบี้ยให้แบบมี multiple investor เนี่ยก็ลำบากอีกฮะดังนั้นเราหลังจากเราลองผิดลองถูกมาอีกสัก สองสาม เดือนแล้วเราก็ผมก็ถ้าคุยอย่างนี้ต่อไปไม่น่าจบแน่ๆกับอเมริกาก็เลยคุยกับทาง ซี อี โอ ผมนะครับพี่จิมเลยว่าอ่ะโอเคถ้าทำอย่างเงี้ยเรา customize ไปเรื่อยอย่างเงี้ยเสียเงินด้วยใช้ไม่ได้ด้วยสุดท้ายเลยก็จบด้วยการที่ตัดสินใจ ทำเอง from ground up เลยตั้งแต่ต้นมาเลยฮะครับผมก็ก็ประมาณนั้นครับก็เป็นเป็น challenge หนึ่งครับในการในเชิงระบบของเชิง tech ครับว่าแบบสุดท้ายต้องทำเอง challenge อีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ค่อยมีเนื่องจากตัว crowdfunding เองในประเทศไทยหรือต่างประเทศเองก็ไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูเยอะรวมถึงพวก back end การ calculate พวก interest ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เข้าไปสามารถรู้ logic หรือหาคนที่รู้มาทำนี้ได้เราก็ต้องพยายามลองทำไปเรื่อยๆฮะจริงๆน่าจะจนถึงตอนนี้น่าจะทำไปแล้วประมาณสัก rewrite ใหม่ทั้งสามเวอร์ชันเลยฮะตั้งแต่ตั้งแต่ต้นมา
พอกระซิบได้ไหมครับว่าไอ้ investment ที่ลงไปตอนแรกที่ไปซื้อของเอ่อเมืองนอกมาเนี่ยมันหลักประมาณกี่บาท
หลักล้านครับ
อืม
หลักล้านครับแต่ว่าเรา
แล้วก็ตัดสินใจทิ้งไปเลยเนาะ
ตัดสินใจทิ้งเพราะว่าเราใช้ระบบเราก็สุดท้ายเราต้อง customize customize ทีนึงก็ต้องไปคุยกับ vendor อีกทีนึง
อืม
lead time ก็มีคุยทีนึงกว่าจะนัดกันได้สามวันแล้วก็กว่าจะแก้กลับมาสามวันห้าวันอาทิตย์นึงแก้กลับมาบางทีก็ไม่ถูกต้องอีกกลับไปกลับมาปิงปองไปปิงปองมาอย่างเงี้ยครับผมก็มองในส่วนของว่าเอ๊ะเราก็มี full time เราก็มีพนักงานเราก็ต้อง burn burn cash flow เราไปเรื่อยๆอีกอยู่ดีใช่ไหมฮะถ้าเทียบกันแล้วเรายอม trade off ครับกับเวลาที่เราเสียไป เอามาทำเองทั้งหมดเนี่ยยังไงก็
อืม
อืม
flexible กว่าดังนั้นก็เลยตัดสินใจมา
ครับ
build เองเลยครับผมตอนนั้น
เราพวก tools ที่ใช้หรือเทคโนโลยีที่ใช้ที่ตอน build เองเนี่ยพอจะแชร์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับตอนต้นๆเลยครับตอนนั้นก็ดูหลายๆตัวนะครับเอ๊ะเราจะ build อะไรดีก็รวมถึงทีมงานด้วยนะฮะคือผมผมมองหลายด้านว่าเอ๊ะตอนนั้นมันมี framework เอ็ม วี ซี framework หลายๆตัวที่เอ๊ะก็ดูใช้ได้ Rails Laravel เอ่อ Django อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็เป็นพวก เอ็ม วี ซี เนื่องจากจะเน้นเร็ว เราจะไม่เน้นพวกอะไรอาจจะเป็นพวกแบบที่เป็น strong type มากๆเช่นแบบพวก Java อะไรอย่างเงี้ยครับเน้นแบบรีบรีบทำรีบแก้ออกมาทำเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยจะมองที่เป็นพวกแบบภาษาที่ไม่ใช่ strict type นะครับก็ดูพวกนี้ครับสุดท้ายก็เลือกที่ Laravel เนื่องจากว่าทีมงานต่างๆของของทางฝั่งผมเนี่ยดูคุ้นเคยและมั่นใจกับการที่ทำ Laravel มากกว่าครับส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี ซี framework ไหนเนี่ยจริงๆในมุมมองต่างกันแค่ syntax นะครับดังนั้นแล้วคือ Laravel ก็ตอบโจทย์ทุกอย่างครับตอนนั้นว่าแบบอ่าโอเคมี structure ของโปรเจกต์ที่ดีมี design pattern ที่ดีต้องต้องบอกว่าอย่างอย่างที่ Peer Power เนี่ยผมมองว่าเนื่องจากเป็นระบบ finance นะฮะเราเนี่ยไม่ได้เน้นต้องใช้แบบเทรนที่อัปเดตใหม่ล่าสุดแต่เราเน้นที่ว่าทำไงดีให้โค้ดเราเนี่ยสามารถ maintain ได้ง่ายอันดับหนึ่งนะฮะสองอ่านได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายพอมี new joiner เข้ามาใหม่ เฮ้ยทำไงให้มันเขียนแล้วมันอ่านง่ายต้องทำ structure แล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดคือต้องมี test สามารถ test ได้ง่ายนะก็จากจากจากสาม concept ของผมเนี่ยก็ทำให้ดู Laravel แล้วก็มันก็ตอบโจทย์ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น pattern ในการที่แบบเช่นแบบพวก บี ไอ container ต่างๆในการที่ swap switch ในการ test component ต่างๆได้โดยง่ายนะฮะหรือว่าก็แบบมี โอ อาร์ เอ็ม ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วครับไม่ต้องไปนั่งเขียน query เองเป็น raw query ที่แบบจะสามารถแบบ expose ตัวเองต่อความเสี่ยงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกเป็น Laravel ขึ้นมาครับตอนนั้นนะครับ
เออฟังดูน่าสนใจนะครับเพราะว่าเอ๊ะมันมีการทำระบบแล้วก็เหมือนลองผิดลองถูกมาหลักหนึ่งนะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยไอ้ที่ที่เลือกมาไว้ตอนนั้นอ่ะแล้วพอผ่านทางมามันมีปัญหาอะไรกับสิ่งที่เลือกไว้ไหมครับ
แน่นอนครับเมื่อณถึงตอนนี้ Peer Power ก็รันมาเกือบหกปีแล้วนะฮะก็เรียนรู้ระหว่างทางมาแล้วก็ ตั้งแต่เวอร์ชันแรกถึงตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนให้ให้ให้เหมาะสมกับ
อืม
กับตัว user ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ user เองก็มี request feature มา เฮ้ย อันนี้อ่านไม่ค่อยสะดวกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย หรือว่ามีฟีเจอร์ในเชิงกฎหมายที่แบบโอเค เราจะทำยังไงให้ยืนยันตัวตนได้ง่าย เค วาย ซี ได้ง่าย เอ็น ดี ไอ ดี อะไรต่างๆ ก็ฟีเจอร์มันก็ add มาเรื่อยๆนะฮะ เรื่อยๆมา จนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เนื่องจากตอนแรกเนี่ยเราเป็น monolith ครับ เป็นเป็น monolith system นะครับ พอผ่านมามันก็ fat ขึ้นมาเรื่อยๆฮะ ตามตามธรรมชาติของ life cycle ของตัวตัวซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะฮะหนึ่งฟีเจอร์เยอะขึ้น สอง คนในทีมเริ่มเยอะขึ้น จากมีแค่หนึ่งทีมแต่ก่อนผมนั่งเขียนโค้ดอยู่กับน้องอีกสามคน เปลี่ยนเลยทำนู่นทำนี่เลย พอเริ่มมี scope มีฟีเจอร์เยอะขึ้น แต่ละส่วนเนี่ยเริ่มต้องเจาะลึกลงไปเรื่องเรื่องในเชิงของ business มากขึ้นนะมันก็ใหญ่ขึ้นก็ทีมก็ใหญ่ขึ้นครับ ทีมก็ใหญ่ขึ้น แล้วทีมก็ทำกันอยู่ repo เดียวตอนนั้นนะมี GitHub repo repo เดียวทำไปปัญหาที่เจอก็อันดับหนึ่งก็ความรู้ทาง business ครับอ่าศัพท์ผมเรียกว่า cognitive load ละกันของของของทีม คือไม่ใช่ว่าแค่ทีมเดียวจะสามารถรู้ life cycle ทั้ง flow ของแบบของการปล่อยปล่อยสินเชื่อหรือการออกหุ้นกู้ได้เลยนะฮะทำให้ผมต้องแตกทีม เริ่มแตกทีมแล้วแตกทีมจากหนึ่งทีมก็เป็นสองจากสองก็เป็นสาม สามก็เป็นสี่นะฮะก็รุมกันอยู่ที่ repo เดียวนี่แหละ พอรุมกันเสร็จปุ๊บก็อ่ะเวลาเรา build ที push code เข้าไปตัว staging ที development branch ทีเนี่ย ซี ไอ ซี ดี run ทีนึงก็บางทีก็เริ่มเป็นชั่วโมงแล้วครับ
อืม
test ก็เริ่มนานเพราะทุกคนเนี่ยผมผมค่อนข้าง strict กับการเขียน test เพราะเนื่องจากเป็นเป็นระบบทาง finance นะครับให้เขียน test ก็เริ่มนานละ ซี ไอ ซี ดี run นานก็มีปัญหาเรื่องพวกการ deploy อีกว่าเอ๊ะกว่าจะ run test กันทีจบกว่าคนนี้จะ deploy แล้วคนนี้มาแก้โค้ดส่วนตัวเองจะรู้ได้ไงจะไม่ไปกระทบส่วนอื่น เวลา deploy ท่านนึงก็เริ่มมี lead time ขึ้นมาเพิ่มเติมในการที่น้องคนนี้จะจะแก้โค้ดส่วนนี้ ก็ต้องไปนั่งไล่เช็คว่าอ่ะเรามี test คุมระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าก็ต้องก็ต้องไปนั่งลองกดอีกจริงๆว่าแบบเฮ้ยมัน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 ใช้ได้ใช่ไหมมันแก้ไปแล้วมันไม่กระทบกับตัวอื่นแน่ๆใช่ไหมอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ทำให้ confidence ในการ deploy ก็อาจจะลดลงฮะดังนั้นก็หลังๆก็เลยเริ่มต้องหันมามองตัว framework ใหม่ๆนะครับแต่กำลังอยู่ในช่วงการ convert ตัว revamp ตัวตัว system เนี่ยให้เป็น microservice อยู่นะครับผม
อืมแอบเกริ่นมานิดๆแล้วเมื่อกี้ได้ยินเรื่องแบบวิธีการแก้ปัญหาการเอา framework แล้วก็ปรับเป็น microservice
ครับ
รายละเอียดนิดนึงได้ไหมคะว่าไอ้ปัญหาที่เจอในมุมของบิวว่าพอมีคนมาใช้แอปพลิเคชันขึ้นมากขึ้น แล้วก็เรื่องของ service ที่เพิ่มมากขึ้นก็จะมีปัญหาเรื่องการสเกลมาด้วยเนี่ยไอ้ปัญหาที่พูดมาพวกนี้มันถูกแก้ยังไงบ้างคะ
ก็อันดับแรกเรื่องเรื่องเรื่อง scaling เนี่ยก็ก็เป็นหนึ่ง requirement นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าทาง Peer Power เนี่ยไม่ใช่เป็นเว็บไซต์หรือเป็นเป็น product ที่มีคนเข้ามาแบบตู้เหมือน e-commerce แล้วกันดังนั้นก็ผมถือว่าเป็น priority ที่สองแล้วกันเป็นเป็นความสำคัญกันในการทำ auto scaling นะครับก็ก็เป็น priority ที่สองแต่ priority แรกของเราคือเราเราอยากจะทำให้ dev ทำงานง่าย อยากให้ dev เนี่ยสามารถ deploy ด้วยความมั่นใจ อยากให้ dev สามารถอยู่ในโปรเจกต์ของตัวเองแล้วก็ เข้าใจจริงๆในสิ่งที่ตัวเองทำในใน domain business domain ที่ที่ไม่กว้างจนเกินไป ไม่ให้มี cognitive load จนเกินไปนะก็มองเห็นอันดับแรกคือต้องต้องแตกแล้ว repo หนึ่งตัวเป็น monolith อย่างเงี้ยไม่ work แล้วต้องแยกออกไปของใครของมันแล้วครับดังนั้นก็คือก็เลยมองมาเป็นเรื่อง microservice แล้วก็รวมถึงพวก framework เนี่ยก็ไปดูไปลองมาหลาย ๆ ตัวว่าตอนนั้นก็ก็มีมีหลายตัวดังนะครับแบบพวกตอนนั้นแบบ concurrency ก็ต้องไปด้านแบบ Golang เลย หรือไป functional เป็น Elixir อะไรอย่างเงี้ยก็มีฮะแต่ว่าก็เราก็ดู trade off หลาย ๆ อย่างว่าโอเค Golang ก็ก็ค่อนข้าง light ใช้ resource น้อย แต่ก็จะมี learning curve เพิ่มหน่อย library ก็ต้องมา glue แต่ละส่วนด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีมีเวลาที่ต้องใช้ในการทำกับ Golang หรือตัวอื่น functional programming อื่นๆเยอะมากขึ้นนะ สุดท้ายแล้วจะมามาเลยมาจบที่ Nest.js ตัว Nest.js เนี่ยก็ผมผมมองเรื่อง JavaScript เพราะว่าเอ่ออย่างแรกเนี่ยคือ front end จะทำ single page application เนี่ยส่วนมากก็เป็น เจ เอส อยู่ละ client side เนาะครับมี React มี Vue.js มี ตัวใหม่ๆ หลายตัวในตัวตัวพวก framework นี้ครับผมก็เลยเลือก เจ เอส นี่แหละ เพราะว่าส่วนมากใน dev ของเราเนี่ยเราไม่ได้แบ่งเป็น back หรือ front ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนต้องเป็น full stack แต่แต่ละคนเนี่ยอาจจะเก่ง front end มากกว่า คนอีกคนถนัด back end มากกว่า แต่ก็คือต้องทำได้ทั้งคู่นะฮะก็เลยเลือกเป็น เจ เอส ครับ เจ เอส แล้วก็ดู Express ดู framework อื่นมาสุดท้ายมาจบที่ Nest.js เพราะว่าผมมองว่าตัว Nest.js เนี่ยมันเหมือน structure มาของของมันเนี่ยเหมือนมันมันบังคับให้คนเนี่ยต้องมีพื้นฐานหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะความว่าเป็น TypeScript ละต้องต้องรู้เรื่องการ define type ต่างๆ หรือว่าการแบบทำเป็น module modular ของมันเนี่ยในการที่แบ่งโฟลเดอร์มาแล้วถ้าสมมติถ้าทำ domain driven อย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างอยู่ในโดเมนเดียวแล้วก็ใส่เข้าไปเลยตั้งแต่ controller เอ่อ service ดี ที โอ ยัน โอ อาร์ เอ็ม model repository อะไรเงี้ยก็จะอยู่ที่เดียว ซึ่งทำให้คนเนี่ยที่ต้องทำใน structure นั้นเนี่ยต้องต้องเข้าใจหลาย ๆ ด้าน มีพื้นฐานหลาย ๆ ด้าน แล้วก็มันง่ายต่อการที่สมมติเราทำวันหนึ่งแล้วเนี่ยอยู่อยู่ในโปรเจกต์เดียวกัน repo เดียว สักวันหนึ่งโดเมนเริ่มบวมปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถโคลนตัวทั้งโมเดลเนี่ยออกไปเป็น microservice อันหนึ่งก็ได้เมื่อเราตัดสินใจแล้วเฮ้ยตัวเนี้ยมันมันมันเริ่มไม่ใช่ไมโครแล้ว มันกลายเป็นแบบ very large microservice ปุ๊บเราก็สามารถ move ออกไปได้ ก็เลยก็เลยมองเป็นด้าน Nest.js ขึ้นมานะครับ
ผมขอแทรกแทรกนิดนึงผมอยากจะรู้นิดหน่อยนะครับคือในความคิดคุณคิวเนี่ยจริงๆคำถามเนี้ยน่าจะเกิดการดีเบตกันเยอะแล้วล่ะคุณคิวคิดว่าตอนเนี้ย Node.js ดีกว่า พี เอช พี Nest.js ดีกว่า Laravel ป่ะ
ผม ไม่คิดว่า framework ไหนๆดีกว่า framework ไหนนะคือแต่ละอย่างแต่ละ tools เนี่ยมันมีเหตุผลของมันในการที่เขาสร้างขึ้นมา แล้วก็การเลือก tools เนี่ยผมมองว่ามันมันมี factor มากมายในการเลือกณเวลานั้นนะฮะอย่างที่
อืม
Nest.js เนี่ยสมมุติถ้าถ้าณจังหวะนี้เราต้องการทำโปรเจกต์สองเดือนจบอะ จะไปหา dev Nest.js จะไป train คนมาให้เขียน Nest.js เป็นภายในสามอาทิตย์และอีกหนึ่งอาทิตย์ลุยโค้ดไปเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ยากถูกไหมฮะ
อืม
อย่างแต่ถ้าเป็น Laravel เนี่ยไม่ต้องละไม่ต้องสนใจ structure อะไรเราซัดเลย route controller model เขียนยัดไปให้หมด แล้วก็ทุกอย่างมัน provide มาให้เราค่อนข้างแบบใช้ง่ายแล้วไม่ต้องสนใจเรื่อง type อะไรมากมาย มี component validation มี middleware มีทุกอย่างครบหมดแล้ว มันก็อาจจะเหมาะสมในการที่จะเลือก Laravel ณตอนนั้นรวมถึงแบบ resource สองคนด้วยว่าตอนนั้นทีมเราเป็นยังไงล่ะ
อืม
ทีมเรา ถนัดอะไรทีมเราคิดว่าจะไปตัวไหนได้อะไรเงี้ยฮะก็คำตอบผมก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรดีกว่าอะไรขึ้นอยู่กับจุดประสงค์แล้วก็ขึ้นอยู่กับอาจจะขึ้นอยู่กับทีม และอาจจะมี
อืม
factor อื่นในเวลานั้นไทม์ไลน์ต่างๆนะฮะหรือบางอย่างอาจจะเกี่ยวข้องกับเช่น library ต่างๆที่ที่ถนัดแล้วกันเพราะว่าจริงๆ Peer Power ยกตัวอย่าง Peer Power มี Python ด้วยใช้ Django อย่างเงี้ยครับเราต้องทำเรื่องพวก
อืม ครับ
credit scoring มีเรื่อง data เนี่ยเราเราหนีไม่ได้กับการจัดการ data ใหญ่ๆ ดังนั้นคือเราก็ต้องบอกว่าตัวตัว Python เนี่ยมันมี library ที่แบบเหมาะสมกับการทำ data science data engineer อยู่แล้ว
อืม
เราก็ไม่จำเป็นต้อง reinvent the wheel ใหม่เราก็ต้องเลือก Python เป็นต้นฮะมันมันมีองค์ประกอบหลายด้านมากสำหรับผมที่ที่จะเลือก
ครับ
framework ใด framework หนึ่ง
อ่าแล้วทีนี้พูดถึงการ development มาสักพักแล้วพูดถึงการ deploy บ้างด้าน infrastructure ครับที่ Peer Power ทำกันยังไงบ้างครับตอนนี้
ตอนแรกๆเลยก็เราเราอยู่บน เอ ดับเบิลยู เอส หมดนะครับผมก็เชื่อว่าการใช้ เอ ดับเบิลยู เอส ก็จะลด effort ในการ maintain พวกเซิร์ฟเวอร์ต่างๆได้ระดับหนึ่งอาจจะบวกกับการจ่ายตังค์ที่เพิ่มขึ้นหน่อยแต่คิดว่า trade off ได้แล้วกันก็ต้องจุดประสงค์หมดครับ อี ซี ทู for server อาร์ ดี เอส for database เราไม่ไป
อืม
set up database บน container แล้วก็ run อย่างเงี้ยเพราะว่าเราเราอยากให้ เอ ดับเบิลยู เอส ดูแลส่วนที่เรา ดูดูแลเราได้ดีกว่าอะไรอย่างงี้ถูกไหมครับก็ก็เป็น
ไม่ไม่เชี่ยวชาญ อืม
เอ ดับเบิลยู เอส ตอนแรกก็ก็ set up ครับก็เซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งอ่ะมีแอปที่เป็น user facing run server ขึ้นมาเลย
ครับ
เอ่อ set up ซี ไอ ซี แล้วก็ run script deploy git pull ขึ้นมาแล้วก็ install พวก dependency ต่างๆ ปุ่งก็ประมาณนั้นก็ทั่วไป basic ทั่วไปถูกไหม run test จบ เอส เอส เอช เข้ามาแล้วก็ deploy ก็ดีครับตอนแรกไม่ได้มีปัญหาถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายฮะแต่ก็เมื่อเมื่อทุกอย่างพอมาสเกลมาเป็น microservice แล้วตอนนี้ก็เราก็เริ่มหันมามองเรื่องพวก container base เยอะขึ้นตอนนี้ก็เริ่มจากการที่เราค่อยๆเปลี่ยนให้น้องๆในทีมเนี่ยก็เริ่มจากใช้บน local ก่อน Docker จนถึง staging คือผมให้ความสำคัญเหมือนกันว่า environment ทุกทุกทุก environment ตั้งแต่ local dev จนถึง production เนี่ยควรจะเหมือนกันมากที่สุดมันคงไม่มีทางแบบ identical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันแต่ก็อยากให้เหมือนที่สุดดังนั้นก็ก็เลยมองว่าไอ้ตัว Docker เนี่ยก็เลยเริ่มเข้ามามีบทบาทในใน Peer Power แล้วครับก็เริ่มที่ Docker จนสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ก็ก็มีน้องที่ช่วยดูเรื่อง Kubernetes อยู่ด้วยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เราเยอะมากแล้วผมก็ไม่ชอบที่จะแบบ ลงผสมไปผสมมาหลายๆเวอร์ชันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์เดียวครับดังนั้นแล้วเนี่ยพอ พอเริ่มมีแบบแอปเยอะขึ้นข้างในมีตัวเรื่อง payment มีตัวเรื่องทำ พี โอ ซี บ้าง Python เดี๋ยวก็มา เจ เอส จะเป็น พี เอช พี ก็ spin server ขึ้นมาเรื่อย spin up server ขึ้นมาเรื่อยๆไปตลอดก็ก็เยอะมหาศาลก็ cost ก็คือเรื่องหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าเอ่อการ manage เนี่ยถ้าใช้ Kubernetes เนี่ยยังไงก็ดีกว่าถ้าเป็น container base ในการที่เราแบ่งเป็น pod เป็นอะไรไปเลยนะฮะแล้วก็รวมถึงเรื่องการ scale ด้วยเพราะว่าคือ Peer Power ไม่ได้มี concurrency สูงขนาดนั้นแต่ว่าก็มีช่วงลงทุนเนี่ยมันค่อนข้าง peak ก็มีเอ่อ user เข้ามา ค่อนข้างเยอะอยู่นะอาจจะไม่เป็นหลักพันก็อาจจะแบบหลักสักแบบห้าหกร้อยเจ็ดร้อย ที พี เอส transaction per second ไปนะครับก็กำลังมองเรื่องพวก scaling พวกนี้ด้วยว่าเอ้ยเมื่อมี load อย่างนี้ทำไง scale ไงให้ได้เร็วโดยที่เราไม่ต้องเปิด resource ทิ้งไว้ไม่ต้องมา manual ก่อนเปิดระดมทุนต้องมา manual เอาสเอาเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาตัวนึง run script นู่นนี่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มัน manual เนี่ยหลักการคืออยากใช้ทุกอย่างมันมันควบคุมด้วยสคริปต์ด้วยความที่ให้มัน automate ให้ได้มากที่สุดเพื่อลด human error ที่จะเกิดขึ้นกับ production ได้ครับก็เลยหันมาดูที่ Kube แล้วตอนนี้ก็ยังอยู่ใน ช่วงทดลองฮะกำลังค่อยๆทดสอบแล้วค่อยๆ move มันมันต้องมาด้วยกันแหละครับการการแตก microservice จากตัวเดิมจาก monolith มานะฮะแล้วก็มาเป็น microservice ต่างๆแล้วก็ move เข้าไปในใน Kube อะครับผมก็ค่อยๆเปลี่ยนอยู่ครับผม
ชอบ energy ในการเล่าเรื่องมากเลยค่ะ จริงๆ <laughs> ได้ได้ทั้งมุมเรื่องของแอปพลิเคชันนะคะ ได้ทั้งเรื่อง Business แล้วก็เมื่อกี้ได้ภาพภาพของ Infrastructure ด้วย แล้วถ้านอกเหนือจากที่กล่าวมาเห็นว่ามีทีมนักนักพัฒนาเป็นของตัวเองด้วยอะค่ะ เออคุณคิดว่าอะไรที่สำคัญกับเอ่อทีมพัฒนาบ้างค่ะ
ครับ อะไรที่สำคัญกับทีมพัฒนาคือก็ dev ต่างๆใช่ไหมสำคัญในแง่ไหนครับคุณบิวขอโทษขอถามอย่างถือว่าได้ทำงานสนุกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าฮะแบบการทำงาน
เวลา ดูแลทีมงานอะไรพวกนี้อืม
อ่าใช่ใช่
อ๋อโอเคครับ ต้องเล่าอย่างนี้แล้วกันในในเชิงของเอ่อ dev ทั้งหลายใน Peer Power ต้องบอกว่าส่วนใหญ่อาจจะแข่งเรื่อง Business ด้วยซะส่วนใหญ่เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นระบบการเงินแล้วมันมี Business ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะฮะคือผมก็มองว่า dev ก็ควรจะต้องมีความรู้ Business ค่อนข้างพอสมควรเลยอ่ะถ้าเป็น mid level ขึ้นมาหน่อยก็ต้องก็ต้องรู้จัก Business ขึ้นมาเพราะว่าการจะ design system ให้ได้ดีเนี่ยถ้าเรารู้ use case นี้ที่ไปใช้งานแล้วเราจะทำให้เราสามารถดีไซน์ได้รองรับอาจจะรองรับให้มันหลายๆเคสในอนาคตได้ด้วยอะไรเงี้ยหนึ่งก็ผมคิดว่าความสำคัญ dev ของ Peer Power ก็ต้องต้องรู้ Business หรือ dev ต่างๆก็ควรจะรู้ Business เท่าที่รู้ได้นะเข้าใจได้ว่าแบบบางคนก็เอ้ยชอบ tech ล้วนๆเลยก็อาจจะเป็นอีกสายหนึ่งในการทำพวกแบบ System Architect หรืออะไรที่เป็น อาร์ แอนด์ ดี อะไรไปนะฮะอีกส่วนหนึ่งผมผมให้ความสำคัญกับเรื่องของเอ่อ basic แล้วกัน foundation ของ Dev เจอเยอะกับการที่คือผมว่าไม่ได้ผิดในการที่คนจะเขียนโค้ดจะเขียนแอปแล้วก็ไปเปิด Google Search แต่ว่าที่สำคัญกว่าคือ search ใช้ keyword อะไรไม่ใช่แบบเอาไปพิมพ์ปุ๊บเปิดแล้วเราก็ได้เลยอย่างเงี้ยแล้วก็เสร็จปุ๊บ copy paste มาแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งคือปัญหามันไม่ใช่ copy paste แล้วเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยมันทำยังไงดังนั้นผมก็เลยมองว่า เออ คนที่จะสามารถจะ ทำงานได้ดีหรือ dev ที่มีที่ดีนะโมควรจะมี basic ที่ดีด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่แบบ โอ โอ พี หนึ่งศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ยแบบคือเรียนกันมา
อืม
new class ก็ควรจะรู้ฮะว่าในการที่แบบบางทีเราไปใช้ framework เงี้ยหรือมี bug framework ไม่ใช่เพราะว่าไม่มี bug error ขึ้นมาแล้วอ้าวแล้วเราจะไปไล่โค้ดยังไงเพราะเราเป็นแต่ copy paste มาอะไรอย่างเงี้ยหรือจะสร้าง feature ขึ้นมาเอ๊ะ keyword ไม่ถูกถ้าดี search ไปเรื่อยๆก็ไม่เจอเพราะมันไม่รู้จริงๆว่าพื้นฐานมันคืออะไรหรือบางทีไป Stack Overflow copy paste มาอ่ะปุ้งอ๋อใช้งานได้เอ้ยมี requirement มาใหม่ว่า ต้องการ improve ให้มันดีขึ้น อ้าวแต่อ่านโค้ดเนี่ยอ่านยังไงก็ไม่เข้าใจเพราะไม่มี basic ว่าเขาทำอะไรอยู่ มันจะแก้โค้ดคนอื่นได้ยังไงครับ ก็ก็เลยมองว่าจริงๆ basic เนี่ยสำคัญมาก foundation ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ โอ โอ พี design pattern ต่างๆนะครับ หรือเป็นความรู้ data structure เนี่ยผมมองว่าแบบ คือเรารู้ไว้อะอ่านไว้ก่อน อ่านไว้ก่อนแล้วสุดท้ายเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่าเราต้องสามารถดึงมาใช้ให้ได้ถูกเวลาแล้วกัน ว่าเออโอเคเฮ้ยเจองานนี้มันควรไปใช้แบบ linked list อะดีกว่าอะไรเงี้ย linked list มันตอบโจทย์นะอะไรเงี้ยใช้คิวไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเป็นต้นนะฮะแต่ประมาณนั้นก็คิดว่า dev ก็ควรจะมีหนึ่งครับก็ความรู้ business เอ่อมี foundation ที่ดีนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งถ้าบริษัทที่ควรจะทำให้รู้สึก enjoy ที่ผมว่าต้องต้องสร้าง experience ที่ดีในการ coding ให้กับ dev ด้วย ก็กลับไปย้อนกลับไปตั้งแต่จุดแรกก็คือเรื่องของแบบไม่ใช่ว่าเปิดโค้ดมาเจอแบบโค้ดใน controller แบบพัน line สามพัน line โอ้โหใส่ได้ไม่หมดอย่างเงี้ยใครอยากจะไปแก้
อืม
<laughs> ใช่ไหมฮะก็เห็นแล้วก็เห็นก็ท้อแล้วครับอย่างนั้นทำยังไงล่ะก็คือก็พวกนี้ก็ต้องสร้าง experience ที่คือเราต้องวางวาง architecture ในตัวซอฟต์แวร์เราให้ดีด้วยว่าเฮ้ยเราควรจะแบ่งเอ่อควรจะ follow design pattern ไหนนะ ทำให้ controller มันทำงานในกรอบด้วยตัวเองไง จะแบ่ง layer ออกไปไหม service จะแบ่ง ที ดี โอ ไงจะแบ่ง repo ยังไงจะทำไงให้โค้ดมันกระชับสั้นแล้วมันตรงจุดใจความคนมาอ่านง่าย แก้ง่าย มี test คุม พออ่าน test ปุ๊บรู้แล้วว่าโปรแกรมนี้มันทำงานยังไง แก้ปุ๊บ run test ใหม่ เขียนไป refactor ไปเขียวด้วยความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ที่ผมว่าอันเนี้ยนอกจากที่ dev ต้องมีแล้วความรู้แล้ว ผมว่าบริษัทก็ต้องก็ต้อง provide environment หรือ atmosphere ที่ดีให้แก่แก่ dev ทั้งหลายด้วยครับ
จริงๆเห็นด้วยค่ะ จริงฟังในมุมของทักษะที่ฝั่ง dev ควรจะมีเหมือนว่าเป็นในมุมของ skill แล้วก็ logic ส่วนหนึ่งด้วยเนาะแต่ว่าถ้าในมุมของเทรนด์เทคโนโลยีในอนาคตที่ฝั่ง dev ควรจะเตรียมตัวเพื่อรับมือเนี่ยค่ะคุณคิวมีความคิดเห็นใน part นี้ยังไงคะ
ผมมองว่าถ้าตอนนี้ <laughs> เทรนที่กำลังดังๆก็อาจจะเป็นพวกแบบบล็อกเชนคริปโตอันนั้นก็ก็ส่วนหนึ่งผมว่าอันนั้นก็ก็คนก็ไปศึกษาไปไปไปลุยกันส่วนนั้นเยอะก็ก็ดีครับ แต่ว่าสมมติในมุมเว็บแอปพลิเคชันในพวกแอปพลิเคชันต่างๆ มันก็ ก็ยังก้าวก้าวต่อไปเนาะผมก็มองว่าจริงๆสุดท้ายแล้วอ่ะภาษาเทรนที่ออกมาใหม่ๆ สุดท้ายมันก็จะอิงจาก base เดิมหรือ foundation เดิม แล้วก็คือเป็นการแก้ pain point เพิ่มเติมขึ้นไปครับ ดังนั้นผมยังย้ำอยู่อีกว่าคือถ้า basic foundation ดีรู้ root cause รู้ว่าทุกอย่างมันทำงานยังไง สักระดับหนึ่งอาจไม่ต้องลงไปลึกถึงแบบเฮ้ยต้องไปแบบเป็น assembly เลยหรือแบบเป็น instruction เลยข้างล่างคงไม่ใช่ขนาดแต่คงรู้ว่าเฮ้ยจริงๆพื้นฐานมันมี เอ็ม วี ซี เพื่ออะไรวะ
อืม
มันมี โอ โอ พี เพื่ออะไร มันมีไอตัว solid principle เพื่ออะไร มันมีการแบ่ง service กับแบ่ง repo มันแบ่งเพื่ออะไร dependency injection คืออะไรอย่างเงี้ยพื้นฐานทั้งหลายก็ยังสำคัญอยู่ฮะในการ เรียนรู้เทรนด์ใหม่ๆขึ้นไปในอนาคตนะฮะก็เลยมองว่าสุดท้ายแล้ว การที่จะ catch up กับเทรนด์ใหม่ๆก็ต้องมีพื้นฐานที่ดีณปัจจุบันด้วยครับผม
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนั่นแหละเนาะถ้าเกิดเรามี background เพียงพอเวลามันเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเข้าใจแล้วอ๋อมันเกิดขึ้นมาเพราะแบบนู้นแบบนี้แหละอะไรเงี้ยอืมก็จะเข้าใจมันได้ดีมากขึ้นนะครับ
ใช่ หรือแบบบางทีอะครับพี่แม็กก็แบบภาษาหนึ่งเริ่มมาก่อนเฮ้ยดังๆเฮ้ย Ruby ไม่มีก็เลยจับมาเป็น
อืม
framework ตัวเองอะไร Django ก๊อปมาอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันก็คล้ายๆกันหมดเพราะมันคือสุดท้ายมันคือ เอ็ม วี ซี ถูกไหมฮะ
อืม
แต่แต่ก็ต้องรู้แหละครับว่าแบบเราจะเลือกใช้ภาษาไหนใช้
อืม
framework ไหนใช้ tools ไหนเพราะอะไรเมื่อไหร่ trade off คืออะไร
อืม
มากกว่า
เรียกว่าวันนี้เนี่ยเป็นตอนหนึ่งที่สนุกมากนะครับ เพราะว่าโอ้ Dev เอ่อ developer journey ของคุณคิวนี่น่าสนุกจริงๆแล้วคือจริงๆก็แต่จะบอกว่าเออของผมก็คล้ายๆกันนั่นแหละ <laughs> ก็เออสนุกก็คือเรื่องเรื่องแต่ละเรื่องมันก็มันจะมีจังหวะที่มันมาส่งเสริมให้เกิดการตัดสินใจใดๆซึ่งเราก็บอกไม่ได้หรอกว่าที่เราบอกตัดสินใจวันนี้มันดีหรือเปล่าเนาะ
ครับ
ณตอนแต่ณตอนนั้นน่ะมันดีที่สุดณตอนนั้นแหละ
ใช่ครับผมผมเห็นด้วยเลยครับก็คือผมว่าการทำงานนั่นคือการการเจอปัญหาทุกๆวันนะครับพี่แม็กแล้วคุณเดียวก็ดังนั้นคือปัญหาเจอไม่จำเป็นต้องกลัวใช่ไหมแต่เราก็ต้องรู้ว่าพอปัญหามันเกิดไปแล้วเราจะรู้ว่าทำยังไงให้ไม่เกิดปัญหานี้อีกในอนาคตมันสำคัญกว่า
อืม
คือต้องมองไปข้างหน้าว่าอ่ะเฮ้ยเราเจอบั๊กอันนี้แล้วเกิดขึ้นเรารู้ root cause มัน มันไม่ผิดที่จะเกิด error อยู่แล้วมันมันมันกันไม่ได้แต่ว่า เอ่อเราสามารถทำให้มันไม่เกิดอีกในอนาคตได้ครับดังนั้นก็คือแล้วก็เรื่องของที่แม็กบอกเรื่องว่าแบบเอ้ยมันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดณเวลานั้นก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากไว้เหมือนกันว่าในการทำสตาร์ทอัพอ่ะมันสุดท้ายแล้วคือมันสิ่งที่สำคัญมันคือการที่เราจะ launch product ออกไปให้ให้ user test ให้ตลาดมัน test ได้เร็วที่สุดไม่งั้นเราทำดีที่สุดไปขนาดไหนแล้วก็มันคือเขาเรียกว่ามันคือแบบเอ่อ
คิดเข้าข้างตัวเอง
assumption ของเราคนเดียวใช่ไหมฮะบางทีอาจจะพลิกโผก็ได้ดังนั้นคือ
อืม อืม
ทำได้รีบๆทำเถอะให้มันตอบโจทย์ business ก่อน
อืม
แล้วถ้าทำได้แล้วมันมีเวลาครับในการ refactor เพราะว่าถ้า business ไม่ run cash ไม่มีก็ไม่มีเวลาไม่มี cash ไป refactor ตอนหลังอยู่แล้ว
ต้อง ปลาเร็วกินปลาช้าเนาะเดี๋ยวนี้ก็ครบถ้วนและสนุกมากเป็นตอนหนึ่งที่สนุกมากแล้วเอ่อตอนนี้เนี่ยเอ่อคุณคิวก่อนอยากจะจากการมีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังครับ
ครับ ขอขอย้ำคำเมื่อกี้แล้วกันว่าแบบเอ่อผมมองว่าจริงๆแล้วในการไม่ว่าจะเป็น dev จะเป็นคนที่กำลังทำสตาร์ทอัพอยู่ไม่ว่าจะ role อะไรก็แล้วแต่จุดที่สำคัญมันคือการที่เราทำตัว product เราให้มันให้ไปให้ตลาดได้ test เร็วที่สุดนะครับดังนั้นคือ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องหาแบบ flow operation ที่ดีที่สุดไม่ต้องหา operation ที่ automate ที่สุด manual บ้างก็ได้ทำให้มันตอบครบ flow end to end flow เราให้ได้หรือถึง dev ไม่ต้องไปหาแบบ design pattern ที่ดีที่สุดจะวางโครงใช้แบบโหแบบ design pattern ที่ดีมากเลยนะขนาดนั้นคือเราแต่ใช้เวลานานคือมีมันดีอยู่แล้วแต่ก็ต้องดูว่า
อืม
time frame เราเราสามารถทำอะไรได้บ้างครับก็ก็อยากจะฝากไว้ว่าอาจจะต้องเลือก solution ที่ดีณเวลานั้น นะครับแล้วก็ดูเรื่องเรื่อง factor เรื่อง time เรื่องเวลาอะไรเงี้ยให้ให้ดีครับไม่อย่าพยายามไปหาแบบ best solution เพราะสุดท้ายเราทำไปสุดท้ายไงก็ผมมองว่าซอฟต์แวร์ไงก็ต้องถูกปรับถูกเปลี่ยนไปอยู่แล้วไม่มีทางที่มันจะสามารถวางโครงให้สามารถแบบ extend ไปแบบสามารถ support อีก future อีกสิบปีได้ไม่มีทางนะเพราะว่า business business มันขึ้นอยู่กับ behavior ของ user คนมันเปลี่ยนไปทุกวัน behavior มันเปลี่ยนไปทุกวัน feature มันก็ตามไปของ user behavior แหละดังนั้นก็รีบทำ test ให้เร็วฮะอันนี้จะก็อาจจะฝากไว้ทั้งทุกๆท่านที่ทำทั้งแบบอาจจะเป็นใน role ของแบบ business เอ่ยด้าน product เอ่ยหรือทางทางถึง dev ด้วยแหละครับในเชิงในเชิงทั้ง tech ทั้งหลายครับผม
อือหือจริงๆวันนี้เราเรียนรู้จากสนามจริงนะคะหรือว่าเราปรับใช้จากประสบการณ์ที่ทางคุณคิวแล้วก็ทางทีมของ Peer Power ได้ได้อาจจะเคยพบเจอมาหรือเป็นปัญหาที่กำลังพยายามแก้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมาได้ใช้กับเราเป็นอีกหนึ่งความรู้เป็นหนึ่งตัวอย่างก็คิดว่าท่านผู้ชมน่าจะได้ความรู้กันมากๆในตอนนี้ยังไงก็ขอบคุณคุณคิวมากเลยค่ะที่มาแบ่งปันขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่นะครับบิวครับ
ค่ะและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Tech Monday Podcast Presented by
เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม หอมไว้ มั่นใจกว่า